งานทองที่สวยงามนะฮะงานทองสีขาวที่สวยงามใช่ว่าเปอร์เซ็นต์ทองจะดีเสมอไปหรือหน้าไหหลำมันมีทองแต่มีเปอร์เซ็นต์ทองที่ค่อนข้างน้อยมากนะฮะวิธีฝนนะฮะคือดูเป็นขาวๆเงี้ยถ้าฝนนะไม่รู้เลยนะอ่ะเนี่ยผมฝนหนักๆเลยแล้วก็หยอดน้ำกรดไปนะฮะ หายไปทันทีเลย แล้วก็จะไม่มีอะไรขึ้นเลยก็คือมันไม่บ่งบอกเลยว่ามันจะเป็นทองนะฮะบางที อาจจะรับซื้ออาจจะบอกว่าเป็นเงินไปก็ได้ต้นเดี๋ยวไปเช็คเปอร์เซ็นต์ก่อนทำไมผมถึงบอกว่าเปอร์เซ็นต์มันต่ำ เช็คได้ตอนนี้ ที่ตัวนะฮะอันนี้คือการเปิดผิวแล้วมันอยู่ สิบเอ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วงหนึ่งก็ไม่พ้นพันต้นๆแจ้งลูกค้าก่อนว่าจะเก็บไว้ไหมหรือจะหลอมไหมแต่อันนี้มันไม่มีหัวแล้วฮะหัวพลอยมันหลุดไปแม่ก็บอกว่าเก็บไปไม่มีประโยชน์จ้ะเก็บไปอาจจะหาย กรุณาหลอมเพื่อเปลี่ยนเป็นตังเลยอ่ะโอเคครับ เป็นก้อนแบบนี้ละ สีออกไปทางเงินเงินเลยแหละ อ่ะเดี๋ยวเราไปเช็คเปอร์เซ็นต์กัน เออสิบสอง หลอมแล้วขึ้นมาหน่อย ก็คืออยู่ในเกณฑ์เนี้ยสิบกว่าเปอร์เซ็นต์อีกอย่างหนึ่งที่ตามมาที่ทำให้เป็นทองขาวคืออันเนี้ยมันผสมด้วย พี ดี พี ดี คือตัวย่อของพาราเดียมครับมีทองขาวเข้ามาปนทีนี้ถ้ามีทองขาว พี ดี เข้ามาปนแบบนี้ถือว่างานนี่ลำบากแล้วนะมันสกัดออกมายังไงทองก็จะไม่เต็มเก้าสิบเก้าคิดตามนั้นฮะราคาทองณตอนนี้อยู่ที่ หกหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะครับผมเปอร์เซ็นต์ทองที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักจ้ะ ได้พันกว่าๆไหม น้ำหนักสี่เลย สี่จุดสี่จุดศูนย์ เลย หกหนึ่งหนึ่งห้าศูนย์ครับคูณหกห้าหกคูณกับ สิบสองเปอร์เซ็นต์จ้ะสี่ร้อยแปดสิบ ต่อกรัมสี่ร้อยแปดสิบต่อกรัม คูณด้วยสี่ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบ โอเคถ้าสมมุติเจอแบบนี้นะฮะในร้านที่แบบว่าอาจจะไม่มีเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์นะ คือถ้าผมไม่มีเครื่องเช็คเปอร์เซ็นต์ผมจะไม่ทราบเลยนะฮะว่าทองอันเนี้ยคือทองที่มีอยู่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะว่ามันฝนมามันก็จะไม่เห็นทีเนี้ยสิ่งที่จะทำได้คืออาจจะซื้อเป็นเงินถ้ามุดเราไม่ได้เช็คเปอร์เซ็นต์นะบางร้านอาจจะซื้อเป็นเงินนะครับแต่ถามว่าเขาผิดไหมไม่ผิดเพราะว่าไม่รู้เงินนะขายเป็นเงินใช่ไหมสี่คูณกรัมแล้วประมาณเกือบห้าสิบอ่ะตีละสี่สิบกว่าถึงห้าสิบ สี่ ห้า ยี่สิบ สองร้อยกับ หนึ่งพันเก้าร้อย อ่ะ คุณลองดูแล้วกันถ้ามีงานแบบนี้ให้ลองไปเช็คเปอร์เซ็นต์ดูก่อนนะไปหลอมเช็คดูก่อน หนึ่งพันเก้าร้อย